สนับสนุนโดยไอคอลล่า คอลลาเจนคุณภาพดี ไอรักแท้เพื่อคุณ
บี เอ็ม ดับเบิลยู อมรเพรสทีจ ผู้จำหน่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู อย่างเป็นทางการ บนถนนรัชดาภิเษกพร้อมศูนย์ซ่อมครบวงจร สนใจสอบถามโทร ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เก้าห้าห้าห้า
ต้นรักสตูดิโอ ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งสอง ห้าสองสองสอง เจมาร์ท คริสปี้ครีม กาแฟลาว ดาวคอฟฟี่ กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการ The Sofa ไกลเกินฝันแต่ใจไปถึงครับ มาเล่ากันต่อครับ ให้พี่ชาเล่าเรื่องที่ผมสนใจมากเลยคือ
ครับ
Fly Now เป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรก ๆ ที่ไปลอนดอนแฟชั่นวีคครับพี่เบิร์ตมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับลอนดอนแฟชั่นวีคกับ Fly Now ครับ
ครับ ป๋าเปรมไปจุด ไปจุดก๊าซที่ราชไอ้มาตาพุทธ
ครับ
นะครับ มันบอกว่าประเทศไทยจะชดช่วง
อ๋อโชติช่วงชัชวาลโอ้โหยุคนั้น
ชดช่วงเชื้อวัน นั้นในฐานของพีระมิดเนี่ยตรงกลางมันจะใหญ่ขึ้น
ครับ
เราก็คิดว่าธุรกิจเนี่ยต้องต้องทำให้ได้ เราก็บอกว่าต่อไปนี้เราต้องยืนอยู่บนขาตัวเราเองได้
อืม
เราก็ทำธุรกิจของเราเนี่ยขยายขึ้นมาเรื่อยๆเจริญเติบโตมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้ววันหนึ่งเราบอกว่าถ้าเราจะบินข้ามทวีปนะเราจะไปขายยุโรปเนี่ยเราต้องทำยังไง
อ๋อ
ก็ใช้วิธีคิดเหมือนเดิมก็คือว่าอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ
อืม
ถ้าเราจะออกแบบเราจะผลิตสินค้าไปให้ฝรั่งใช้
ครับ
นะครับ ถ้าเราไม่รู้จักจริตฝรั่งนะครับ เราก็ทำไม่ได้
ซึ่งมันไม่เหมือนกัน
ใช่ไม่เหมือนกัน
คือพฤติกรรมคนเอเชียเป็นแบบหนึ่งพฤติกรรมคนยุโรปก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่ เราไม่เคยเลยว่าหนาวเข้าไปในกระดูกเนี่ยมันหนาวยังไงนะครับ เราไม่มีทางทำเสื้อหนาวและใส่แล้วอุ่นได้เลย
อืม
เพราะเมืองเราร้อนเพราะสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าเฮ้ยหนาวมันเป็นยังไงงั้นพอเราคิดอย่างนี้เนี่ยเราก็เลยส่งดีไซเนอร์มือขวาของคุณสมชัย
ครับ ครับ
คุณชำนาญเนี่ยไปอยู่ยุโรปไปอยู่สองปี ในขณะที่ไปอยู่ที่อังกฤษเขาก็ทำหน้าที่ส่ง information มาเมืองไทยด้วยว่าไอ้ดีไซน์ไอ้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 แฟชั่นเนี่ยมัน
อืม
move เป็นไปอย่างไร
ไปดูงาน
ไปดูงานสิ่งที่เราอยากได้คือไปซึมซับ
ครับ
ไปกินไปอยู่นะครับที่อังกฤษ จนเข้าปีที่สองเนี่ยเขาก็ส่งผลงานเข้าไปให้ไอ้ British Council
อืม
นะครับเพื่อที่จะ คัดเลือกเราที่จะเข้าไปอยู่ใน
ครับ
London Fashion Week
ครับ
ถ้าเข้าใน London Fashion Week ได้เนี่ยมันก็เหมือนถ้าเป็นนักร้องนะครับก็เหมือนผ่าน
ครับ
เอ เอฟ อะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยผ่านเวทีใหญ่อย่างเงี้ยหรือผ่านเดอะสตาร์
อ่าผ่านเวทีแล้วอ่า อ่า
ในเวทีโลกพอเราเข้าไปเนี่ยปีแรกเนี่ยเราก็ได้รับการคัดเลือก
โอ้โห
นะครับก็ไปอยู่ใน London Fashion Week
ปีแรกได้เลยใช่ไหมครับ
ปีแรกได้เลยปีเดียวเลยครับ
โอ้โห
ครับ
โอ้โห
เข้าไปเนี่ยก็ไปอยู่แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปโชว์ในแคทวอล์กใน London Fashion Week
ก็ส่งส่งคอลเลกชันลงแคทวอล์กว่าง่าย
ใช่ ใช่ก็ลงสื่อหนังสือพิมพ์หัวเขียวที่อังกฤษเขาบอกว่าคนตัวเล็กผมดำ
ๆครับ อืม
นะครับบุกแฟชั่น ที่ลอนดอนนะครับก็ก็เป็นนั่นก็เป็นความภาคภูมิใจของเรา
อืม นี่ ครับ
งั้นช่วงนี้เนี่ยครับธุรกิจเราก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆหลังจากที่ไปอังกฤษเนี่ยนะครับเราก็โตไปเรื่อยๆ
ก็จะมียอดจากต่างประเทศสั่งซื้อเข้ามา
นะครับ ใช่มียอดต่างประเทศแล้วก็ในเมืองไทยเนี่ยตลาดเอของเราก็เข้มแข็งขึ้น
เข้มแข็ง อืม
นะฮะ
ก็เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นนะครับ
ใช่
ใช่ใช่
นี่แหละแล้วก็ธุรกิจเดินหน้าไปแต่วิกฤตมันก็ต้องเดินหน้าเข้ามาหาเราทุกๆครั้ง
ก็ ครับ เพราะเจริญใช่เพราะ
เวลาเจริญถึงจุดหนึ่ง
พอเจริญมากๆเนี่ยเราก็บอกว่าอย่างนั้นเราก็เตรียมตัวนะครับยุทธศาสตร์ของเราก็คือว่าเราเกิดเมืองไทยแต่เราอยากจะไปโตที่ยุโรป
ครับ
เราก็พยายามที่จะโตแล้วเรากำลัง take off ปีสามเจ็ดก็ขอ บี โอ ไอ
ครับ
นะครับสามแปดก็เตรียมปูพื้นสามเก้านะครับเราก็ขยายธุรกิจพอเจอปีสี่สิบ
ครับ
วิกฤตเศรษฐกิจ
วิกฤตเศรษฐกิจค่าเงินลดปุ๊บ
โอ้โหต้มยำกุ้ง ค่าค่าเงินนี่ดีดกันแย่เลยหน้ามืดเลยครับ
เอ่อ ความรู้สึกตอนปีสามเก้าที่แบบนี่โอ้โหปีกำลังจะกลางแล้ววิ่งความเร็วสูงสุด แล้วกำลังจะเทคแล้ว
take take off อ่ะเออเจอสิ
แล้วสี่สิบเลยเนี่ย ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนนั้น
โอ้โหมันมันเหมือนตกหลุมอากาศนะเหมือนเครื่องบินไปแล้วตกปุ๊บมาอย่างเงี้ยนะพนักงานของเราเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยจ่ายจ่ายเงินเดือนเนี่ยเดือนหนึ่งหลายเป็นสิบล้านนะนะ
อืม
ครับ
นะงั้นตอนนั้นเนี่ยเราก็บอกกับพนักงานที่บริษัทว่าตอนนี้ใครอยากจะออกก็ออกได้นะไม่ว่ากันตอนนั้นก็บางคนก็ออกไปบางคนก็อยู่ถ้าอยู่เนี่ยก็ต้องให้รับรู้นะบางทีอาจจะไม่ได้รับเงินเดือน
ครับ โอ้โหมันวิกฤตจริง
นะเราก็ ใช่วิกฤตแล้วก็เราก็ค้างเงินเดือนเนี่ยพนักงานจากจ่ายช้าสิบห้าวันมาเป็นจ่ายช้ายี่สิบวันเป็นสามสิบวันนานที่สุดคือสี่สิบห้าวัน
ๆโอ้โห เพราะว่าด้วยด้วยค่าเงินด้วยด้วยเงินกู้ต่างๆวิกฤตจริง
วิกฤตตอนนั้นก็คือแล้วที่มันแย่คือว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าปลายอุโมงค์อยู่ตรงไหน
ๆอืม
ช่วงที่แย่ที่สุดก็คือวันที่ผมขับรถมาจากเพชรบุรี มันเกิดอาการแวบหนึ่ง ว่าเฮ้ยเราพาคนมาเป็นพันคนเนี่ย แล้วเราอนาคตไอ้ครอบครัวเขาอีก
อืม
นะก็ต้องหลายพันคนเนี่ย แล้วเราจะพาเขาไปที่ไหน
อืม
นะครับอนาคตก็จะไปยังไงเราเป็นผู้นำอะ
ครับ ครับ
สภาวะตรงนั้นเนี่ยมันหดหู่มากเลย
ครับ
ผมนึกออกเลยว่าคนที่ฆ่าตัวตายมันเกิดอารมณ์อย่างเงี้ยวันช่วงนั้นมันมันแวบลงถนนได้เลยนะ
อืม มันไม่มี อืมไม่มีทางออกกดดันมาก
มัน มันหนักมากมันกดดันมาก
ครับ
มีไหมครับมีความคิดอย่างนั้นไหม
มีฮะว่ามันแวบหนึ่งเนี่ยผมผมรู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันมันหดหู่มาก
อืม
ครับ
มันผมคิดว่า มันเหมือนอยากอยากฆ่าตัวตายแต่ไม่
อืม
อืม
ไม่เราก็มีสติพอสมควรนะเราก็ยับยั้งได้แต่ผมก็บอกกับตัวเองว่าอย่าอยู่คนเดียว
ครับ
อืม
อย่าอยู่คนเดียว
โอ้เป็นคำแนะนำที่ดีมาก
ครับมีอยู่วันหนึ่งมันไม่ไหวแล้วอ่ะเงินก็หมุนไม่ทันนะครับแล้วก็หนี้สินน่ะ จากที่มีเรากำลังขยายเนี่ยหนี้ก็เยอะแล้วอยู่ๆหนี้มันขึ้นไปเท่าหนึ่ง
นี่มัน เท่าหนึ่ง
นะครับจากยี่สิบห้าเหรียญเนี่ยไอ้ยี่สิบห้าบาทเนี่ยมันเป็นห้าสิบบาทเนี่ยขึ้นไปเท่าหนึ่งหนี้ก็ล้นพ้นตัวยอดขายหายไปครึ่งหนึ่ง
ยี่สิบห้าบาท เพราะคนไม่มีกำลังซื้อ
นะครับ ไม่มีกำลังซื้อทุกอย่างมันแย่หมดสถาบันการเงินที่ให้ cash flow เราเนี่ย
ก็หยุด
นะครับ เขาเจ๊ง
อ่า
งั้นเราก็ไม่มีเงินหมุนเวียนมันแย่ที่สุดละ
โอ้โห อืม
อันนี้ก็คือเป็นเป็นสภาวะที่มันแย่ที่สุดแล้ววันหนึ่งผมก็ไปอ่านหนังสือนะครับไปกาญจนบุรีที่คำแสนนะผมยังจำได้เลย
ครับ
ไปอยู่ริมแม่น้ำแล้วผมก็ขนหนังสือไปเท่าที่มีแล้วก็ไปนั่งอ่านเพื่อจะไปค้นหาตัวเองแวบแรกเลยนะ ที่ผมไปอ่านเจอของมัตสึจิตะ
ครับ
มัตสึจิตะเนี่ยเป็นประธานบริษัทพานาโซนิก
พานาโซนิกครับ
เอ่อมัตสึจิตะเนี่ย ช่วงที่วิกฤตเศรษฐกิจไอ้ตอนที่ oil shock ของญี่ปุ่นนะนะ
ครับ
บริษัทกำลังจะล้มละลายสิ่งที่เขาเจอคือว่า ในขณะที่หิมะตก ที่ข้างนอกนะแล้วก็หนาวเย็นมากเขาตื่นมาตอนตีสาม
ครับ
เหงื่อเหงื่อเต็มกายเลยนะ
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกเต็มกายเลยด้วยไอ้สภาวะที่บอกว่าเฮ้ยแล้วบริษัทจะรอดได้ยังไงแล้วมัตสึจิตะเนี่ยเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่านี่แหละ ศักดิ์ศรีของประธานบริษัท ถ้าไม่ใช่ประธานบริษัทนะไม่มีโอกาสได้ตื่นมาตีสามเพราะว่าความทุกข์อย่างเงี้ยไม่ถึงประธานถ้าไม่ใช่ประธานจะไม่ทุกข์ขนาดนี้
อืม
นั่นเขาบอกนี่แหละเป็นความเป็นศักดิ์ศรีของบริษัทผมก็คิดว่าเอออันเนี้ยใช่
อ่า
นะครับแล้วก็ผมก็เริ่มอ่านหนังสือ แล้วผมก็เริ่มเขียนความคำแถลงการส่วนตัว
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังอ่านบ่อยๆนะ
อืม
ครับ
งั้นไอ้ตัวไอ้คำแถลงการส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าปัญหาอุปสรรคจะใหญ่ขนาดไหน นะครับ มันคือ ความสามารถที่ยิ่งใหญ่ถ้าผมเอาชนะมันได้
อืม
นะครับงั้นจะใหญ่ขนาดไหนผมไม่กลัวมันเลยผมคิดว่านี่แหละสิ่งที่มันจะท้าทายผมละถ้าผมทำสำเร็จแปลว่าความสามารถของผมใหญ่ขนาดนั้น
อืม
นะครับอันนี้คือกำลังใจสิ่งแรกที่ผมคิดก็คือว่าถ้าผม ตายแล้วเกิดใหม่ล่ะ วันนี้ มันเก่งกว่าตอนเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วตั้งเยอะ
ครับ
สี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยกินข้าวเองก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้ แล้ววันนี้เดินก็ได้พูดก็เป็นมีลูกน้องตั้งเยอะ ความคิดก็มีกลัวอะไรถ้าคิดว่าตายแล้วเกิดใหม่
อืม อืม
หนี้สินที่มีอยู่ก็ไม่เป็นไรค่อยๆเคลียร์ได้
ครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยมันแข็งแรงกว่าวันนั้นตั้งเยอะวันนั้นมาถึงวันนี้ยังได้เลยแล้วจากวันนี้ถ้าเราแก้สำเร็จมันก็อาจจะไปข้างหน้าได้
ข้ามได้อืม
อันนั้นคือสิ่งที่มันมีกำลังใจ
แล้วกลยุทธ์ที่ทำให้ไฟนาฝ่าวิกฤต วิชาใช้กลยุทธ์อะไรตอนในตอนนั้น
สิ่งที่ผมกำลังสิ่งที่ผมใช้เป็นหลักในการแก้
ครับ
นะครับก็คือว่าผมเอาปัญหาทั้งหมดเลยเนี่ยมานั่งเขียนเลยว่าปัญหาทั้งหมดมีกี่ปัญหานะครับแล้วก็ปัญหาทั้งหมดเนี่ย ผมก็มาหาต่อว่าปัญหาอะไรเป็นปัญหาตัวแม่ ที่มัน หาปัญหาตรงนี้เจอแล้วมันคือไปไปไป
เป็นจุดกำเนิดของปัญหาย่อย
เออไปสร้างปัญหาอีกสี่ห้าปัญหาเนี่ยผมแก้ตรงนี้ก่อน
ๆอืม
ครับ
แก้ปัญหาตัวแม่ก่อน
อืม
นะครับแก้ปัญหาตัวแม่ก่อนค่อยๆแก้แก้ทีละปมแก้ทีละจุด
อืม
แล้วก็แก้ด้วยความมีกำลังใจเพราะว่าผมคิดว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างที่เล่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะถ้าเราแก้สำเร็จมันคือความยิ่งใหญ่ของเรา
ครับ
ครับ
อืม
นะครับอันนี้ก็คือเป็นกำลังใจแล้วก็
ปัญปัญหาของไฟนาวตอนนั้นถ้าวิเคราะห์คุณจะวิเคราะห์เจออะไรครับ
ฮะ ปัญหาที่ที่เราเจอตอนนั้นเนี่ยคือว่าปัญหาสภาพคล่อง
อ่า
ครับ
นะฮะสภาพคล่องเนี่ยมันเหมือนคนเราเนี่ยร่างกายแข็งแรงแต่เลือดน้อยอ่ะมันไปไม่ได้ผมจะสร้างสภาพคล่องได้อย่างไร
ใช่ครับ
นะครับงั้นไอ้ตัวที่สภาพที่จะสร้างสภาพคล่องก็คือว่า สินค้าที่ผมเก็บจากหนีห้างเจ๊งเนี่ย
ครับ
ก็ไปไว้ที่
เก็บไว้ที่โกดัง
โรงงานที่เพชรบุรีเพชรบุรีเก็บทั้งโกดังทั้งเฟอร์นิเจอร์ก็ใช้ไม่รู้หาที่เก็บไม่ได้แล้ว
อ่า อืม
ผมก็ไปเก็บในโรงอาหาร
ครับ
นะครับแล้วตอนนั้นก็เจอสามอย่างพนักงานไม่มีงานทำพนักงานขาย
ครับ ครับ
เอ่อ
พอห้างห้างไม่มีห้างมันเจ๊งอ่ะก็ไม่พนักงานก็กลับมา
ใช่
ครับ
บ้าน
ถูกต้องและสินค้าไม่มีที่เก็บ
เออของ
อันที่อันอันสุดท้ายคือลูกค้านี่ยังยังอยากสวยอยู่นะแต่ไม่กล้าซื้อเพราะว่ากำลัง
อ่ะ
panic
กุ๊กกุ๊ก
เงินที่มีอยู่เขาก็ต้องต้องอดออม
อืม
ครับ
นะอายุเปิดท้ายขายของอ่ะ
อืม อ่า
งั้นของของเราเนี่ยที่เก็บไปถามว่าสวยไหมสวย
สวย
ขายถูกๆได้ไหม นะฮะขายถูกๆถ้าขายถูกๆเนี่ยเราก็จะได้เงิน
อืม ได้เงินสด
ทุนหมุนเวียนละ
อืม
ได้ได้เงินสดละ
นี่กลับไปแบบยุคนครสวรรค์เลยขายสดได้ตังค์สด
ใช่ ขายสดถูกงั้นผมก็เลยบอกว่างั้นเอาโรงอาหารนี่แหละเอาเฟอร์นิเจอร์ที่มีอยู่นะมาจัดเรียงแล้วก็ขาย
อืม
นะครับเริ่มต้นขายเนี่ยผมก็หวังว่าจะได้สามอย่างพนักงานมีงานทำนะครับได้
อ๋อ
cash flow
สภาพคล่อง
สภาพคล่องแล้วก็ของที่ไม่มีที่เก็บก็จะได้มีที่เก็บใช่
ระบายของออกไปด้วยโอ้
แล้วก็ลูกค้าได้ซื้อของ
ครับ
ได้สวยเหมือนเดิม
ราคาถูก งั้นราคาที่ขายเนี่ยผมไม่สนใจต้นทุน
โอ้โห
ผมสนใจว่าเขาซื้อได้เท่าไหร่
อ่ะ
นะครับ
ครับ
แล้วคิดว่าไอ้ของที่ขายได้เนี่ยถ้าขายได้แค่พอค่าใช้จ่าย ค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าน้ำมันรถที่โรงงานก็น่าจะพอละ
อ่า
นั่นก็คือคิดเบื้องต้น ผมยังจำได้เลยที่ขายเนี่ย เดือนพฤศจิกานะครับวันที่ยี่สิบ แปดขายวันศุกร์เริ่มขายวันแรกก็ไปปักป้ายไว้ห้าป้ายว่าที่เนี่ยมีสินค้า
ครับ ราคาถูก
ราคาโรงงานนะ
อ๋อราคาโรงงานอ๋อ
ของไฟนาว
อืม
ก็ปักป้ายไว้ห้าป้าย นะครับก็จัดสินค้าขาย วันแรกขายได้หลายหมื่นบาท
ครับ
วันศุกร์นะ
ครับ
วันเสาร์ขายได้แสนกว่า
โอ้โห
วันอาทิตย์ขายได้สามแสนกว่า
โอ้โหจำขึ้นไป
เดือนนึงเนี่ยกล่าวว่าจะขายแค่น้ำค่าไฟนะฮะปรากฏว่าเดือนแรกเนี่ยขายเนี่ย พอค่าเงินเดือนค่าใช้จ่ายที่โรงงานแล้วมีเหลือเข้าสำนักงานใหญ่ด้วย
โอ้โห
อันนั้นคือเป็นจุดเริ่มต้นนะ
อืม
จากสิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยเราเราไม่ได้ห่วงตัวเองนะ เราบอกว่าคนจะมีงานทำได้ยังไง
อืม
นะครับแล้วก็ลูกค้าจะได้ของถูกยังไงแล้ว cash flow ที่จะมีอยู่เนี่ยจะได้มีเงินเดือนจ่ายให้พนักงาน
อืม
มีเงิน ใช้เรื่องค่าน้ำมันค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณูปโภคเพราะมันสำคัญ
อืม ครับ
นะถ้าพวกนี้ไม่มีเนี่ยมันเสร็จละ
ช็อตเลย
ช็อตเลย
อ๋อ
งั้นก็ก็
นี่คือนี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็น outlet
ใช่พอขายนี่ก็เริ่มขายดี
ครับ
นะครับก็เริ่มขายดีเรื่อยๆงั้นพอขายดีมากขึ้นเนี่ยแทนที่จะเอาสินค้าสำเร็จรูปที่เราเหลือมาขาย เราก็เริ่มพัฒนามาปีที่สองปีที่สามเนี่ยเราก็เริ่มเอาสินค้าที่เราผลิตให้กับแบรนด์ดังๆที่ต่างประเทศเนี่ยเป็นสินค้าที่เราเขาเรียกว่า
อืม ครับ
โอ อี เอ็ม
ครับ
เป็นสินค้ารับจ้างผลิตเนี่ย
ครับ
นะครับมาขายใน outlet ด้วย
อืม
ก็แปลว่าเวลาเราผลิตสินค้าเนี่ยที่ไปขายให้กับส่งออกให้ไปไปกับต่างประเทศเนี่ย
ครับ
เราต้องเผื่อเผื่อสูญเสียไว้ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไอ้ของพวกนี้ถ้าไม่ถ้ามันไม่เสียมันก็ของเอามาขายได้
อืม
ตอนนี้ ถ้าเราเผื่อแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่พอขาย
ครับ
เราก็เริ่มเผื่อเป็น สิบเปอร์เซ็นต์เผื่อ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับเพราะว่าเราไอ้ไอ้แบบที่เราทำให้ลูกค้าเนี่ยมันเป็นแบบที่เราออกแบบเอง
ครับ
ลิขสิทธิ์แบบเป็นของเรา
อืม
แต่ลิขสิทธิ์ของยี่ห้อตาสินค้าเนี่ยเป็นของลูกค้า
ครับ
ครับ
เมื่อเราก็มาติดแบรนด์ของเรา
อ่า
มันก็ทำให้สินค้าที่เรามาขายเนี่ย มันก็ไม่ต้องใช้ค่าการตลาดมันเป็นราคาโรงงานที่เราขาย เอฟ โอ บี เท่าไหร่แล้วก็ขายเท่านั้น
อ๋อมัน
มันก็เลยได้ถูกฮะ
มันก็เลยเป็นเคล็ดลับว่าทำไมสินค้าใน outlet ของไฟนาวถึงราคาประหยัดคนไทยซื้อได้
ถูกต้อง
ครับ
ลูกค้าก็เลยได้ได้ได้ของที่คุณภาพดี
ครับ
นะครับคุณภาพ ราคาต่างประเทศ ผมก็เลยคิดว่าเออคนลูกค้าที่ไปหิ้วของจากต่างประเทศมา
อืม
ถ้ามาซื้อที่เนี่ยมันถูกกัน เอ่อ
เยอะเลย
หลายเท่า
หลายเท่า
สามสี่เท่าเป็นอย่างน้อยเพราะว่าราคาที่เอาเลทเนี่ยมันตัดค่าการตลาดออก
อืมอืม
ครับ
ไปหมดเลยตัดค่าคนกลางออกไปหมดมันเหมือนเขาไปซื้อของที่ราคาโรงงานเลย
ครับ
ครับ
แหม
ก็เป็นเรื่องที่
นี่ครับ โอ้โหเคล็ดลับ
เคล็ดลับ
outlet ที่ผมปลาบปลื้มปลื้มใจแล้วก็จะบอกว่าพี่วิชาให้ความสำคัญกับเรื่องของสังคมมากนะครับเป็นไปเป็นอาจารย์สอนในโครงการของ Fly Now นี่มีโครงการเพื่อสังคมยังไงบ้างครับ ซี เอส อาร์
ที่ ซี เอส อาร์ เนี่ยนะครับ ผมเนี่ย เคยจนและเคยออกจากป่า รู้ทางที่จะออกจากป่าความจนได้นั้นที่เอาเลทเนี่ยจะมีร้านต้นกล้า
อืม
ร้านต้นกล้าเนี่ยเราเรียกว่าเป็นร้านต้นกล้าทางธุรกิจ สินค้าที่ขายในร้านต้นกล้าเนี่ยจะเป็นสินค้าสองส่วน
ครับ
ส่วนที่หนึ่งเนี่ยเป็นสินค้าโครงการหลวง ซึ่งขายแล้วไม่มีกำไรแล้วครับ
ครับ ครับ
กำไรน้อยมากเลยแต่ว่าเราเราเราอยากจะตอบสนองวัตถุประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ราชวงศ์ทุกพระองค์
ครับ ครับ
ที่อยากจะช่วยช่วยชาวบ้านแล้วก็ผลิตสินค้าโครงการหลวงมา แล้วก็อันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นสินค้าชุมชน
อืม
พวกที่เป็น เอส เอ็ม อี ชุมชน
อืม
รวมตัวกันผลิตสินค้าพวกนี้มีร้อยกว่าราย
ครับ
ที่ผลิตสินค้าแล้วไม่รู้จะไปขายที่ไหน
ไม่ไม่มีที่ขาย
ไม่มีที่ขาย
ครับ
เราก็ถือโอกาสเป็น Marketing Arm ให้เขา
อืม
นะครับให้เอาสินค้าพวกนี้มาขายที่ เอ่อเอาเลทอยู่ภายใต้ร้านต้นกล้า
Outlet อืม
นะครับ แล้วเราก็ให้ความรู้ว่าถ้าคุณจะผลิตสินค้าเนี่ยคุณต้องมีความรู้อะไรในการผลิต ต้องความรู้เรื่องอะไรเรื่องการพัฒนาคุณภาพ
ครับ
เอ่อความรู้เรื่องอะไรในเรื่องของ การตลาด เราก็ happy มากเลยบางคนเนี่ยมาเริ่มต้นขายเดือนแรกๆ ขายได้ สามสี่ พันแต่เดือนนี้ขายได้เดือนเป็นแสน
ครับ อ๋อ
ครับ
เนี่ยเราก็ happy มาก
โอ้โห อืม
งั้นในส่วนนี้ผมคิดว่ามันคือความ ที่เราคิดว่าจะเติมความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้ยังไง
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ผม
โหดีมาก
ผมไป เอ่อเปิดสาขาที่จังหวัดไหน ผมก็อยากจะทำ เอ่อไอ้ไอ้ต้นกล้าเนี่ยให้เป็นช่องทางให้กับชุมชนนั้นเข้มแข็ง
อ่า
ครับ
นี่ครับสมกับเป็น ฮีโร่ outlet ของผมจริงๆคือผมก็ไปช็อปแล้วผมก็แปลกใจผมเพิ่งได้ทราบวันนี้เองว่าเอ๊ะทำไมใน
ครับ
outlet ไฟนาวมีมีแบบของ โอท็อป ไม่ง่าย
ครับ
น่าใช่ใช่ใช่
เออมีของ โอท็อป ด้วยเอ๊ะมายังไงเนี่ยคือ
ครับ
มันจะดู contrast คือดูแตกต่างจากแบรนด์แฟชั่นไปนิดนึงอะแต่ว่าอ๋อเพิ่งมาทราบที่มาว่านี่คือโครงการเพื่อสังคมของ
ครับ
Fly Now
อืม
โหดีมาก
แล้วก็ตอบโจทย์อีกอย่างหนึ่งคือ บางทีอาจจะเกิดข้อเคลือบแคลงของคนที่เข้าไปซื้อว่าจริงๆของมันดีจริงหรือเปล่า
อืม
อืม
กับราคาที่มันขายได้ขนาดนี้
ใช่ใช่
อืมนี่แหละได้ครับ
พูดถึงซี เอส อาร์ นะครับ มันมีเรื่องประทับใจอยู่เรื่องหนึ่งที่สาขาสิงห์บุรี ที่อินบุรีเนี่ย มันมีโรงเรียนหนึ่งที่มีเด็กพิเศษ เพราะเด็กพิเศษเนี่ยเขาเรียนปกติไม่ได้ เขามีมิติทางสังคมแย่ แต่ว่าเขามีฝีมือมาก
อ่า ครับ
นะครับ ก็มีครู ครูท่านนี้เป็นครูที่เข้าใจเด็กพิเศษ เขาเป็นครูปกตินะ เขาก็ไปสอนเด็กพิเศษเนี่ยทำนก นกจากจากไอ้ไอ้สำลีเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็มาเกาะบนกิ่งไม้ แล้วก็ทำปรากฏว่าเด็กพิเศษเนี่ยทำได้สวยงามมาก
อืม
ครูคนนี้ก็ก็ไปหาทุนมาให้เด็กทำนะครับแกควักกระเป๋าส่วนตัวทำจนไม่มีที่เก็บอะ
ทำไว้เยอะเลย
ทำไว้เยอะเลย นี้เวลาเราไปเปิดตอนที่เราไปเปิดที่สิงห์บุรีเนี่ย ครูเขาก็มาหาผมว่าเนี่ยมันสวยมากเลยนะ ผมเห็นก็ฝีมือสวยจริงๆนะแล้วก็บอกว่าเนี่ย
ก็สวย
อาจารย์ก็บอกว่ามันหาที่ขายไม่ได้
ครับ
อยากจะมาฝากขายได้ไหม อันนี้เป็นฝีมือเด็กพิเศษ
อืม
นะครับ ผมก็บอกว่าได้ครับ ผมเห็นแล้วก็ชอบ ขายเป็นของฝากได้ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าอาจารย์ต้องไปเขียนที่มาของมัน
อืมอืม story
นะครับ ว่ามันมาจากสตอรี่ของมันว่ามันมาอย่างไง
ครับ
ถึงมาเป็นนกตัวนี้ได้นะครับ ก็ ครูก็ไปทำนะไปเขียนนะฮะด้วยด้วยความรู้สึกของแกเองเลยนะ
ครับ
แล้วก็ติดห้อยมากับนกตัวนั้น ปรากฏว่ามาขายเนี่ย ขายเดือนที่หนึ่งเนี่ยขายดีมากเลย แล้วที่อาจารย์ทำสำรองไว้เนี่ยสามเดือนเนี่ย
ครับ
ไอ้ไอ้เก็บไว้เยอะเนี่ยผมขายสามเดือนหมดเกลี้ยงเลย
อืม
นะครับ ที่มันเป็นเรื่องน่าประทับใจคือว่าพอขายหมดเสร็จแล้วเนี่ยเด็ก พิเศษเนี่ย ทำไม่ทันขาย
ครับ
มันก็เป็นเรื่องกลับกันนะว่าไอ้เด็กพิเศษเนี่ยเมื่อทำไม่ทันขายเนี่ยก็ให้เด็กปกติมาทำ
อืม
แต่นี้เด็กพิเศษเนี่ยก็เป็นครูของเด็ก
อ๋อ
ปกติ
คืออืม
มันพลิกจากคนที่มันมีปัญหาในโรงเรียนเนี่ยกลายมาเป็น
ก็เป็นครู
มาเป็นครูสอนฝีมือเด็กปกติ
อืม อืม
และเด็กพวกนี้ก็ก็ก็เป็นเด็กที่มีความหวังและเด็กเขาเขาก็เรียกเรียกความเชื่อมั่นกับตัวเขาเองมาก งั้นไอ้เรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้ ครูมีทุนและไอ้เรื่องนกเนี่ยนะครับมันได้ไปครูเนี่ยได้ไปออกทีวีที่เกาหลีนะ
อ๋อ
จากการพัฒนาเด็กพิเศษเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ผมก็มีความสุขมากเลยที่ที่ฟังครูเขาเล่าเรื่องนี้ว่าเขาเปลี่ยนจากเด็กปัญหาเนี่ย
อืม
เด็กพิเศษเนี่ยไปเป็นครูให้กับเด็กปกติ
อื
อันนี้ผมคิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมผมรู้สึกภูมิใจและก็ดีใจมากที่ที่เรามีโอกาสได้มีส่วนร่วมในเรื่องนี้
ม ครับ อ๋อ
ครับ
เพราะว่าไฟนามี Marketing Arm อ่ะเป็นแขนการตลาดได้
ใช่ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีทางปล่อยของได้ถ้าไม่มีช่องทาง
ครับ
อันนี้เป็นช่องทางที่แบบพิเศษจริงๆสำหรับเด็กพิเศษด้วย
ถูกครับ
ครับคือผมก็เลยเห็นเห็นเห็นอยู่อย่างหนึ่งคือการที่พี่เขาเป็นผู้ผู้ให้คนอื่นคือให้โอกาสเนี่ยท้ายสุดพี่ปรีชากับเป็นคนที่เป็นผู้รับความสุขกลับมาสู่ตัวเอง
ครับ
นะครับอยากจะให้พี่ปรีชาช่วยฝากข้อคิด จนมาถึงทุกวันนี้ไฟนาวถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยอยากจะให้ข้อคิดกับคนอื่นยังไงบ้างครับ
อืม สองเรื่อง เอ่อ คิดถูกแล้วต้องทำให้ถึง นะครับบางคนในคิดถูกแต่ทำไม่ถึง นะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนคิดใหม่แล้วก็ไปทำไม่ถึงแล้วก็ไปเปลี่ยนใหม่อยู่เรื่อยๆ
อืม
งั้นคิดถูกต้องทำให้ถึง
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ในการทำธุรกิจเนี่ยผมคิดว่า คิดถึง หัวอกผู้ซื้อ
อืม
คิดแทนเขาอะคิดแทนผู้ซื้อเนี่ยผมคิดว่าเราจะได้เปรียบ นี้ในการทำธุรกิจเนี่ยผมคิดว่า หรือว่าในการทำงานทั้งหลายเนี่ยผมคิดว่าอยากจะแนะนำว่าควรจะเริ่มจาก ฉันทะนะครับเริ่มจากสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบนะครับ แล้วถ้าเรามีฉันทะในเรื่องนั้นแล้วเนี่ยมาเราก็จะมีวิริยะจิตตะมันจะเกิด ในสุดท้ายแล้วเนี่ยวิมังสา วิมังสาในความหมายของผมก็คือว่าดีแล้วดีอีก
ครับ
ดีแล้วดีอีกมันก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ
อืม
ที่สำคัญสุดท้ายก็คือว่า ยิ่งให้ยิ่งได้อย่างที่ ท่านผู้พันพูดเนี่ยครับยิ่งให้ยิ่งได้จริงๆครับอันนี้ผมผมรู้สึกเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ
ครับ ครับ
ครับ
โอ้โหวันนี้นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงจะได้ข้อคิดดีๆจากพี่ปรีชา มากทีเดียวนะครับ แล้วผมก็คิดว่าพี่ปรีชาจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับหลายๆคนนะครับ เพื่อที่จะทำความดีให้กับสังคม แล้วก็ดำเนินธุรกิจอย่างมีคุณธรรมด้วยครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณปรีชาส่งวัฒนาไว้ณที่นี้ด้วยครับขอขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
และต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำบริษัท บี เอ็ม ดับเบิลยู อมรเพรสทีจจำกัดครับ และสำหรับแขกรับเชิญคนพิเศษที่ให้เกียรติมาร่วมรายการ The Sofa ทางผู้บริหารจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู อมรเพรสทีจได้มอบของที่ระลึกและไอคอล่าคอลลาเจนให้แก่แขกรับเชิญเพื่อเป็นการขอบคุณครับ พบกับเราได้ใหม่ใน The Sofa ไกลเกินฝันแต่ใจไปถึงในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ให้เอาคำดูถูกมันเป็นทุนของกำลังใจอุปสรรคกับปัญหามันคือการพัฒนาปัญหาอุปสรรคจะใหญ่ขนาดไหนมันคือความสามารถที่ยิ่งใหญ่ถ้าผมเอาชนะมันได้